อ้าว มา ทีนี้เราก็ ทำการเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะฮะ อันนี้คือ เนื้อนะฮะ เนื้อวัวนะฮะว่าเราทำการหั่น บางๆ หั่นแผ่นบางๆ ใหญ่ๆ วันนี้เราจะกินแบบใหญ่ๆ โชว์แบบนี้ ใหญ่ๆ ซอยหาง เขาเรียกซอยหาง เราไม่ได้กินซอยหาง เราจะหั่นไว้ประมาณนี้นะฮะ โอเค หั่นต่อไป อันนี้คือส่วน ตับมันนะฮะ นี่เป็นตับ โอเค พอหั่นเสร็จนะฮะ นี่ เราก็จะมาแช่ลงใน อ่า เลือดนะฮะ เลือดสดๆของ อ่า วัวนี่แหละ หรือวัวนี่แหละ แช่ไป จากนั้นเราก็จะใส่ ดีวัว ดีวัวที่เขาแถมมาให้นะฮะ หมักลงไปเลย โชว์อ่า ผมอำลำนี่แหละ เสร็จแล้วก็จะใส่ ขี้วัวตามลงไป ใส่ขี้วัวก่อน ถูกสูตรไม่นอกมันเนี่ย เอา ถูกผิดค่อยว่ากันทีหลัง เอาแล้วก็บีบลงไป โอเค บีบขี้วัวลงไปใส่นี่ เออขี้วัว โอ้ ขี้วัวลงไป คลุกคลุกเคล้าให้เข้ากัน แบบนี้ คล้ายๆก้อยคาโคเลย <laughs> อันนี้ก็เรียกก้อยคาหม้อ นี่แหละ อเจาะอเจาะ โอเค นะฮะเราก็จะทำการ แช่มันไว้ก่อนนะฮะหมักมันไว้ก่อนนั่นแหละแช่ไว้ก่อนสัก อ่าครึ่งชั่วโมงดีไหม <laughs> โอเคนะครึ่งชั่วโมงโอเค ระหว่างรอแล้วก็ สักเป๊กหน่อย แก่ข้าวแก่ข้าวคนว่า <laughs> ดูเลือดสิเนี่ยมันจะไม่ได้แก้ข้าวได้ยังไงมันต้องแก้ข้าว เอาว่ากันไป ว้า มา โอเค เมื่อ ถึงเวลาแล้วนะฮะ ที่เราหมักไว้ จากนั้นเราก็ จากนั้นเราก็จะเริ่มการปรุงเลยนะฮะ หมักเลือดไว้แล้ว แล้วเห็นไหมเนี่ย ตรงลงมาจะว่า แต่แกะข้าวเดี๋ยวมันขึ้นทาง ก้อยเดิร์ก ก้อยเดิร์กเขาเรียกว่าก้อยเดิร์ก ทำไมต้องเรียกว่าก้อยดึกใช่ไหมฮะ ตอนดึกๆเนี่ย คือคนส่วนมากก็ขี้เกียจแบบมันดึกไง รีบกินอ่ะ ขี้เกียจที่จะสับอะไรยังไงขี้เกียจที่จะสับขี้เกียจจะอะไรต้องหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ย ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าซอยห่างก้อยดึกอะไรอย่างงี้ ซอยห่างนี่มันเป็นซอยจุ โอเค กลัวจะกินไม่ลงแล้วก็ ใส่ ผงนัวลงไป ผงนัวเสร็จ ผงนัวเสร็จแล้วก็ตามด้วย น้ำปลา เอาลงไป โอเค ตามใจชอบ ส่วนอย่างอื่นก็คือว่าพวกดีพวก ดีวัวพวกขี้เพี้ยเราหมักลงไปแล้วนะฮะรสชาติมันก็จะโอเคแล้วใช่ไหมฮะ เราไม่ต้องปรุงเพิ่ม นะฮะพอดีแล้ว จากนั้นก็ พริกป่น พริกป่นพริกป่นห้าบาท ห้าบาทได้เท่านี้ เออห้าบาทได้ซ้ำนี่สิบบาทได้ซ้ำไหน <laughs> โอเค ห้าบาทใส่ไม่หมดนะมันก็เผ็ดเหมือนกัน ก็ซื้อทางบ้าน โอเค ใส่เข้าไป ใส่เสร็จใช่ไหมฮะ ต้นหอมผักชี ใส่ไป ยุลงไปเลย โอ้เสร็จก็ คนเลย โชว์โอ้ นี่ ว้าว คนเลย เป็นอย่างนี้โอ้ ขั้นตอนนานหน่อยนะอย่าเพิ่งโหลดข้ามคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะ <laughs> คนเหลียวปานมันมีโฆษณาคนนี้เลย คนเบิ่งต่างหาล้านคน <laughs> อ้าวโอเค โอเคเดี๋ยวชิมก่อนแป๊บนึง อ่า รสชาติก็โอเค จากนั้นก็ข้าวคั่วคั่วเองนะฮะ ข้าวคั่วเราตามลงไปเลย ใส่ลงไป ประมาณนี้ ใส่ข้าวคั่วเสร็จก็คนไปโอ้เห็นไหมเนี่ย คือเม็ดข้าวคั่วมันจะได้ไม่เปื่อยเร็วมันยังคงความหอมของ ข้าวคั่วไว้อยู่ เพราะเราคั่วเองเห็นไหมเนี่ย แดกจึงคืนบนมือจอว่า ขนาด เลือดนี่ตีใส่ตะไคร้แล้วนะฮะใช้ตะไคร้ ใบตะไคร้มาคั้นใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ เรียกว่าก้อยดึก ก้อยดึกต้องกินตอนดึกดึก <laughs> กินตอนดึกนะฮะหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไป นะฮะใครเป็นตาแซ่บ อ้าวโอเค เป็นไงกันบ้างบัดเนี่ย มันเป็นตาแซบหรือมันเป็นตาขี้เดียด <laughs> โอ้ย กินเป็นบ่เนาะบัดเนี่ย เอาสงสัยต้องพึ่ง น้ำมนต์ซะแหละอ่าโอเค อันนี้คือผักของเรานะฮะ อันนี้เขาเรียก อ่า อะไรนะผักกาดเล็กหรือเปล่านะฮะแต่ภาษาอีสานเขาเรียก อ่าผักกาดหิน ผักกาดหิน มีมีมะเขือด้วยสองลูกอ่าภาษาอีสานเขาเรียกมีบักเขียสองหน่วย <laughs> โอเคนี่ผักกินแค่นี้พอเราไม่เน้นผักเราเน้นเนื้อ เออ นี่คือเนื้อของเราว้าย เอา เราเอาแบบคลาสสิกก่อนไหม อ่า แบบคลาสสิกเราก็ อันดับแรกก็ต้อง เจริญอาหารก่อน นะฮะ เจริญอาหารก่อนก็สักเป๊กหนึ่ง สักเป๊กหนึ่ง โอเคตามสเต็ปก็ ข้าวเหนียวปั้นกันให้ติด อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ ซัวลงไปเลย ชอบตอนไหน <laughs> ชอบชิ้นไหนโอเค ซัวลงไปเลย จังสี่ ต้องจังสี่มาเนี่ย <laughs> มันต้องจังซี่ว้า โช slow motion แรปแรป ก้อยเลือกๆพี่น้องก้อยเลือกๆผักกาดหิน ข้าวเหนียวนี่สงสัยไม่ใช่ของแท้เพราะมันไม่ได้ติดมือเราเลย <laughs> เอา มานี่ ตอนคนเลยมางี้เห็นไหมเนี่ย อ่า กุ้ง มันจะกุ้ง ว้า เนื่องด้วยว่า <laughs> ใช้เวลาในการทำคลิปเยอะ ดูแค่การกินก็พอ ส่วนหน้าคนกินก็ไม่จะก็ <laughs> ไม่มีอะไรน่าดูหรอกฮะเอาอันนี้คือ ตับวัว ตับวัว อันนี้คือไส้วัว อ่า ไส้วัวที่เราเอาขี้วัวใส่นะฮะเออส่วนนั่นแหละอันนี้คือผ้าขี้ริ้ววัวใส่เข้าไปอ่าโอเคแล้วก็ซดเลยนะอันนี้คือเลือดวัวเราจะซดอย่างนี้โชะเอาอย่างนี้โชะนี่แหละก้อยดึกก็ต้องกินอย่างสิแหละพี่น้อง <laughs> สดสดโอ้ปอบเข้าแน่ๆเอาไปอืมอืมว้าว้าแซ่บคักแซ่บคักแบบนี้เลยเลย <laughs> แซ่บคักพี่น้องเอาคำสุดท้ายแซ่บโพดคำโปมโอเคบายบาย